สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้าสบายดี เอฟ ซี ของน้องล่าเบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี สาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี สาวฝั่งไทย เอฟ ซี พี่น้องต่างประเทศเบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าที่ซองล่าสไตล์สาวลาวเนาะมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันที่มองมืดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้อังลากาสีพาพี่น้อง ไปหาไต่กบไต่เขียดเนาะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงอย่างพอดีทุกคนมื้อนี้ก็สีดึกแหน่จักหน่อยเนาะ อ่าเสียงนี่ทุกคนได้ยินบ่เสียงกบเสียงเขียดห้องขนาดเลยเนาะสงันหวั่นไหวเลยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะที่บ้านน้องหลาเนาะแต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนี่ยน้องหลาก็สิพาทุกคนไปหาไต่เขียดกันเลย ไปนำกันเลยเนาะไปจ้าเสียงเขียดห้องขนาดเลยทุกคนแบบว่าสงันหวั่นไหวเลยเนาะ <laughs> สงันหวั่นไหวเลยก็เป็นไปได้พูดพูดพูดโตโตแบบไงทุกคนโอ้เขียดอีหยังเขาเอิ้นวะโอ้เขียดตะปาด <laughs> เกือบนะเกือบบนบ่คุบนะทุกคน นี่นี่นี่ทุกคนทุกคนบอกว่าจะเป็นเขียดตะปาดอีกโอ้อึ้งอีมันเบิ่งเขียดอีหยังจะเบิ่งเมื่อกี้นี่เห็นเห็นมันมันไก่สีห้องนะเขียดคาคำทุกคนนี่นี่แต่ว่าเราบ่เอาดอกนี่มันสีห้องมันมันเฮ็ดอันนี้มันเบิ่งเบิ่งอู้โตมันอู้อู้เขียดคาคำทุกคนจะไปทุกคนเบิ่งก่อนนี่เนาะแต่ว่าน้องหลาบ่เอานะมันน้อยหลายทุกคนเดี๋ยวหันก็ไปมั่งใหม่กันเลยไปต่อทุกคนอืมมาแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องอืมกระโตกะสีประมาณนี้เลยเบิ่งกันโอ้โหของดีมีน้อยทุกคนนี่ของดีมีน้อยอีหลีทุกคนนี่มาเบิ่งกันโอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะปาดได้กบได้คักได้แน่ทุกคนไปไปต่อวันนี้ทุกคนได้แล้วเนาะโอ้โหสุดยอดหลายอื้อหือของดีที่มีอีวะเนาะมันนี่เนาะ ยังหาตากบอย่างเดียวว่าซ่า มันตาอีหยังหั่น โอ้ยตาคันคากเอ้ย ตานะ ไปไปไปต่อไปแพร่ลุมกันเนาะแล้วเฮาก็สิไปพุ่นเนาะทุกคนแล้วก็ย่างเมือจังซี่หั้นนะ ป๊าของเฮาก็ได้ส่ำนี้แหละทุกคน บ่ค่อยมีปานใดเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้เนาะกบเขียดก็ได้ ต้องเล็งก่อนเนาะต้องเล็งสายตาดีๆกันตอนนี้นะ น้องละสิเล็งหาตากบตาเขียดก่อน เพราะว่าเฮาก็สายตาบ่ค่อยดี <laughs> เพราะสายตาเฮาก็บ่ค่อยดีปานใดทุกคน สิบ่ค่อยเห็นตากบตาเขียดปานใดเนาะ โอ้นโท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 น ตาอีหยังอะเป็นตากบเนี่ยแม่ อยากฝ่าลายเหยียบขี้ควายซะ ป๊าดตากบกับตาเขียดนี่นะ ป๊าดเขียดตัวบักใหญ่ อืม นี่ โอ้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 พี่น้องมีหอดไข่เด้อสิบอกให้เนาะไปไปไป ไปต่อวันที่นี่พี่น้อง ว้าว อื้อหือ พี่น้องเอ้ย กบอีกแล้วพี่น้องอู้มันนี่ลังละมานคักมานแน่ทุกคน นี่เนาะ กบของเฮาเดี๋ยวน้องหลาก็สิไปชายนั้นอีกเนาะน้องหลาเห็นคือตากบเมื่อกี้นี่ไปทุกคนไป โอ้กระปูอ้าวมันเข้าไปในเลย ปูมันเข้าไวไหว ไปไป อืมรู้สึกดี นี่เราก็เห็นตามันใส่เนาะ มันลบตาของหน้ามันสีนี้ ไปเลาะหามันก่อน ว่ามันคงไปบ่ไกลหรอกซั่น ไปหาแถวน้ำพุ่นแหล้วเนาะมันสิมีกบแน่ ไปไปพี่น้องลงหลุมลงหลุมเลย ไปหากบกัน นี่ตอนนี้เราก็ได้ ว้าว ขายได้เลยได้สิบพันมาซั่น <laughs> ไปสิซื้อกบ อืม เขียดบักใหญ่พี่น้อง นี่ เขียดขี้โมเออเขียดโมทุกคนมันเป็นเขียดขี้โม <laughs> เดี๋ยวไปต่อเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็สีมาในจักหน่อยพี่น้องมาเบิ่งกัน นี่ได้ทั้งกบได้ทั้งเขียดเลยเนาะ เยอะแยะมาสั่นไปพี่น้องไปต่อ ไปแถวนี้เราบ่ไปไกลหรอก นี่น้องหลาสิพาทุกคนเลาะแถวนี้เอาเนาะ บ่ได้ไปไกลทางเวดอกพี่น้อง นี่ อู้อู้พุ่นพุ่นพุ่นโดดเลย มันเข้าป่าห่านโอ้ตัวบักใหญ่อู้ลายอีหลีแถวนั้น โดดเข้าป่าแล้ว น้องลาเห็นอยู่ตามันทุกคนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้มันหรือบ่เนาะเพราะมันโดดเข้าป่า หั่นนะโอ้ไปเบิดแล้ว บ่ว่าเฮาสิได้เนาะมื้อนี้นี่มันโดดเข้าป่าบักหลายๆ ไป ไปกัน ไปต่อ อย่างบ่พอซ้ำนี้ว่าซั่น อ๋อนี่มันหลบนี่ โอ้ตัวบักใหญ่พี่น้องคันบ่ได้นี่โอ้ย คันบ่ได้นี่น้องละที่ร้องไห้เลยนะอืม ตัวบักใหญ่ปิ้งกินแซ่บแซ่บ ตัวจังซี่แม่เนาะคันได้ได้ตัวจังซี่แล้วมันจังซี่แซ่บโอ้ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า มันหลบให้เฮา มันหลบให้เฮาซึ่งเฮาก็ได้มันอีกว่าซั่น หลบจังไดคันว่า เฮ้ยเฮ้ยอู้ลายอีหลีอู้ คุณเป็นดอกเป็นน้องอู้นี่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 พี่น้องเอ้ยยานอยู่ ยานน้องละสิบ่ได้มัน โอ้ยโดดแล้วโดดแล้วเนาะ โอ้โอ้ตายตายตาย โอ้ตัวบักใหญ่เลยอู้อู้ อู้ ตัวใหญ่ขนาดเลยทุกคนทุกคนเห็นบ่ ไปใช่แหละ เรารู้สึกว่ามันมันโดดไปแล้วนะ แมนอีหลีทุกคน มันไปแล้วซึ่งเราก็หามันบ่เห็นตอนนี้นะ โอ้ยทุกคนจ้ะ ไปใส่แล้วบ่ฮู้เนาะ ไวเป็นไวนะ เดี๋ยวนำมาผีก่อนทุกคนแต่นี่มันจะที่มีลายเนี่ยเนาะกบเขียดแค่นี้นะทุกคน นำมานำมา นี่แค่นี้นี่เคยมีประวัติศาสตร์มาสั่น ป๊อดกบอยู่ทางผาพุ่นแมนเบาะตัวบักใหญ่นั่นน่ะสิแมนนะอุ้ยลบแล้วลบแล้วสายตาสายตาไอ้ก็ยังแม่นจ้าอืมไปทุกคนได้แล้วสี่หาโตเนาะคนมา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  <laughs> อืมเป็นของข้านี่ทุกคนได้กบสีเขียวอุ้ยแต่บอกใหญ่เลยไปไปต่อกันทุกคนได้กบแล้วหักขาหักแขนไปนี่ได้หลายเติบเนาะอยากไปทำกันเลยทุกคนแค่นี้มันมักจะมีกบหรือเขียดเลยนะกระโดดลงไปใช้กบตัวบางใหญ่นะทุกคนเล็กเสียงเสียงแบบใหญ่มากไปไปไปงางงางเนาะนี่นี่นี่อันนี้ปลากบหรือปลาเชือกจ้าว้าวโอ้ยไปแล้วโอ้ยมีหอนนกพร้อมแถมหนึ่งนี่แถวน้ำเนี่ยมันที่มีกบแน่นอนหาเขียดแต่มันตกอกตกใจกบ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 สุดท้ายเขียดคอยทำท่าดีใจขนาดนี้คิดว่าต้องได้จับกบซะแล้วที่ไหนได้เป็นเขียดซะงั้นเบิ่งไปสายนั้นเอาต่อทุกคนโอ้ได้บักลายหนึ่งเนาะนี่สุดยอดลายมือนี้ทุกคนออกลาหาเขียดนี่ก็ได้ลายเติบบ้าคุณเล่นมันสิไปแหละนี่นี่ไปไปอยากได้กบเด้เนาะตัวหนึ่ง พี่น้องพี่น้องมาฟังเสียงกบเสียงเขียดกันพี่น้องคนยินบ่ ออกแอกออกแอก <laughs> ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันเลย เสียงดังๆนี่มันจะโกเขียดน้อยๆค่ะนะทุกคนเขียดตัวน้องหล่าพอทำอีคันนี้เขียดแนวนั้นแหละมันห้องดังดัง โอ้โหม่วนขนาดเลยทุกคน ฟังเอาเนาะเดี๋ยวน้องหล่าสิมิดก่อน หุบปากจะคราวหนึ่งฟังเสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง นี่ นี่ดูมันลอยน้ำขึ้นมา โอ้โห นี่ทุกคน แค่นี้เสียงโอ้เกือบไป ดีนะจับทัน <laughs> เราเห็นมีสองตัวนะ ที่ใส่แล้วบัดนี้ อื้อหือ นี่ทุกคน หาแล้วเดี๋ยวหา มันไต่มันก่อนเนาะมันลบตาเลยแมนแมนโดดนะ <laughs> โอ้คิดว่านักไลฟ์เติบแล้วเนาะ ว้าวเยอะแยะมากกบสามสี่ตัวเนาะ ไป ตัวบักใหญ่อันใหญ่นี่ม่วนคักเลยแหละ มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยกบตัวบักใหญ่บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง เต็มกำอึบเลยพี่น้องจ๋า โอ้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ จนเต็มกำพี่น้องมาเบิ่งนำกันโอ้ยไปไปไปพี่น้องบัดที่นี่ได้กบตัวบักใหญ่นี่ อืมพี่น้อง โอ้ยราคาก็ยังตีบ่ได้นะทุกคนเอ้ยความมันใหญ่เนาะ ทานฮันแมนอีบักจักนี่ บ่แมนแหละฉะนั้น อืมราคาก็บ่ได้ทุกคนตื่นเต้นขนาดเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย เต็มกำ ป๊าดพี่น้อง ได้บักลายหนึ่งเนาะ จนหมื่น โอ้โห ไปมาแต่พุ่นจนแบบตกใจขนาดเลยนะแบบเป็นตาบักใหญ่นะทุกคน ป๊าดพี่น้องบ่คิดบ่ฝันนั่นเองที่ได้กบบักใหญ่ปานนั้นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งจนยังมีหอยอยู่ในมือเฮาไปไปต่อกัน ล้างมือก่อน โอ้ยยังตื่นเต้นอยู่พี่น้องยังรู้สึกดีใจอยู่เนาะอู้ได้บักลายนี่กบเขียด ว้าว ลายดีเนาะพิเศษแหงมื้อนี้ได้หลาย โอเคทุกคนมาเบิ่งกัน เกียรติของน้องล่าเนาะโอ้โห นี่นะ บักลายๆเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องล่าก็สิพาทุกคนเมื่ออะไรเนาะได้เขียดกันลายเติบแบบนี้เลย อ่าโอเคกันเลยเนาะทุกคนมื้อนี้น้องหลากะสิพาทุกคนเมื่อเฮือนเลยเนาะเพราะว่าน้องหลาเขารู้สึกว่าได้หลายแน่และกะดึกแน่ทุกคนน้องหลากะสิจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อสำหรับคลิปนี้น้องหลากะสิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า แต่ว่าใครที่มาคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe น้องหลาเด้อกดไลค์กดแชร์ยิ่งดีนะพี่น้องตอนนี้น้องหลากะสิขอโตวไปก่อนเด้อไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า จบไว้เลยบ๊ายบายเมื่อแล้ว